เฮ้ยโดนว่ะ อย่าสลบนะ โว้วอยู่ไหนวะน่ะ
ไปทางนั้นแล้ว
หนีเหรอ
หนี
หนีเหรอ จะหนีเหรอ เฮ้ยมันว่ายน้ำหนีว่ะ เวรกรรมมันกลับมา เฮ้ยมันวิ่งไปไหนไม่รู้อ่ะ
เพนก่อนมันมาแล้ว ช่วยด้วย
<laughs> มันไปหาแล้วอ่ะ
พาราเซลพาราเซลตามมา เฮ้ย
<laughs> มันล่อนไปทั่วเลยอ่ะอะไรของมันวะ นี่ไงมาแล้ว นี่แน่ เฮ้ย โอ้ย
เดี๋ยว
โอ
นี่หลบ้ หลบ
โอ้เหลือแต่ตัวแค่ผ้าหมดแล้ว
เวรกรรม
พักเอาแรงเหรอพักเอาแรงเหรอ หลบไหม โอ้ยมันวนมันวน มันวน ระวังระวังออกข้างไปแล้ว หนีเหรอโอ้หนีเก่งว่ะ หนีเก่งว่ะ
จะว่ายน้ำอะไรเยอะแยะ มันว่ายน้ำเก่งด้วยนะน่ะ
<laughs> แม่งหลอกว่ะแม่งปลิววิบหายเลย
จะหมดแรงได้แล้วนะเนี่ย
เฮ้ยไปไหนแล้ววะ มาแล้วมาแล้วโอ้ โหมันเร็วว่ะ เร็วว่ะ มาดิติดแคปแล้วมา ไปไหนแล้ววะ มาดิ เซฟ หืมกว่าจะจับได้ เฮ้ยมันมีกระเป๋าเก็บของมันด้วย ไอ้ตัวเหี้ย เร็วเร็ว เออไอ้ไปแล้วนี่ อะไรไม่ยับเลยเวท อ้าว ปิดจ้า โอ้แตก แตก แตก โอ้โหแม่ง ไป ว้า
A few minutes later.
ขึ้นมายัง เอา ยิง ขึ้นมาไม่ได้ใช่ไหมเอ้ยขึ้นมาไม่เอ้ย เสียวว่ะ เสียว ยิงที อีมัน ขึ้นมาไม่ได้ ยิงไว้ ยิงไว้ เอ้า อืม เฮ้ย เฮ้ยมันขึ้นได้อะ
หัว
ล่วงยัง ไปไหนแล้วอะ มันไปอยู่หลังก้อนหินนะระวังระวัง เฮ้ยมันล้ม โอ้ย เรียบร้อยมันล้มแล้ว
ว้าว เย่เย่เย่
เยโยหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับขอบคุณครับ